สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับหูฟัง clip on ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในงบแค่ 2,000 บาทเท่านั้นจากแบรนด์ SoundPEATS กับเจ้า SoundPEATS Clip 1 นะครับ ใครที่รู้จัก SoundPEATS ก็จะรู้ว่าแบรนด์นี้ให้สเปคแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆแถมเสียงดีทุกตัวทุกรุ่นครับตัวนี้นะครับ SoundPEATS Clip 1 ก็จะเป็นหูฟังสไตล์แบบ Clip On ซึ่งก่อนหน้านี้แบรนด์ SoundPEATS เนี่ยก็มี Clip On บางรุ่นอยู่แล้วนะครับ อย่างรุ่น Pop Clip แล้วก็ Pearl Clip Pro นะ แต่ว่ารุ่นนี้ทำออกมาราคาสูงที่สุด สเปคดีที่สุด และการใช้งานดีที่สุดด้วยนะ อันนี้ผม confirm เลยเพราะว่าลองแล้วเรียบร้อยครับซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยเขาแปะมันตั้งแต่หน้ากล่องเลยก็คือเขามี Dolby Audio มาด้วยเป็นรุ่นแรกที่เขาใส่มานะ แล้วก็จะรองรับ Hi-Res Audio รองรับ LDAC ด้วยนะครับ และ driver ของเขานะครับให้มา 12 มิลลิเมตรขนาดใหญ่มากๆ แบตเตอรี่ 40 ชั่วโมง แถมตัวนี้เพิ่งได้รางวัล VGP 2025 มาสดๆ ร้อนๆ ด้วยนะ ส่วนราคา Official ของเขาอยู่ที่ 2,390 บาทจาก SoundPEATS นะครับ อันนี้ประกันศูนย์ไทย 1 ปีด้วย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา test ให้ดูเลยว่า clip on ตัวนี้มันทำถึงไหม เพราะว่า True Wireless ของ SoundPEATS เนี่ยเรียกได้ว่าทำถึงทุกตัวเลยนะครับ อย่างตัวที่ผมชอบมากๆก็คือ H3 เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยเสียงดีมากๆนะครับ แต่พวกหูฟัง clip on ก็จะมีข้อเสียของเขาบางอย่างด้วยนะ อย่างพวกเสียงเบา เสียงไม่ดี เสียงเบสไม่มา ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมา test แหละว่ามันใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงขนาดไหนนะครับ แกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเคสของเขา ก็จะรู้สึกว่าขนาดจะใหญ่กว่าพวกเคสทั่วไปนะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นพลาสติกขัดเงานะครับ เคลือบเงาๆ ด้านหลังมีพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็จะมีปุ่ม pairing นะครับ ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะ เปิดปิดกระชับแน่นดีนะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ข้อดีที่ผมชอบของตัวนี้เลยก็คือมันสามารถใส่สลับข้างกันได้เลย เพราะว่าดีไซน์ออกมา2ฝั่งเนี่ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองสลับให้ดู เนี่ย สามารถเก็บฝั่งไหนก็ได้เลย สำหรับดีไซน์ตัวหูฟังนะครับ ส่วนตัวคิดว่าสวยมากๆ มาเป็นแบบสีทองตัดกับสีเทาแบบเข้มๆนะ ไม่ได้เป็นสีดำสนิท ซึ่งความที่มันเป็นสีเทานี่แหละ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูแพงมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่มันมีโลโก้ SoundPEATS สีทองใหญ่ๆนะครับ เป็นตัว S ตรงนี้ ดูดีทีเดียวนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีส่วนของตัว plate ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณต่างๆนานา แล้วก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นลำโพง เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่เขาคิดมาดีแล้วว่าใหญ่ประมาณนี้แหละ มันทำให้เราใส่ได้กระชับหูมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีขอบ ทองๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้นเวลาเราใส่มันจะดูแบบเป็น feel แบบจิวเวลรี่นิดนึงใส่จิวใหญ่ๆนะครับส่วนตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบซิลิโคนนะครับยืดหยุ่นได้ซึ่งเขาเคลมเลยว่าสามารถบิดงอได้มากกว่า 10,000 ครั้งนะครับดูแข็งแรงดีตู้ฟังส่วนตัวคิดว่าดูแข็งแรงดูพรีเมียมแล้วก็ดีไซน์สวยมากๆนะครับส่วนการสวมใส่นะครับตรงนี้นะครับเอาไว้ตรงฝั่งใบหูบางคนชอบใส่ผิดแล้วบางทีไม่ได้ยินเสียงนะครับเอาตรงเนี้ยไว้ข้างหลังนะครับวิธีการสวมใส่ง่ายๆเลยก็คือง้างมันออกมาแล้วก็หนีบได้เลยแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเบาแล้วมันกระชับกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะอันนี้ confirm เลยเพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้นะครับมันเป็นกลมๆเนี่ยมันทำให้ตรงท้ายเนี่ยมันยึดกับตัวใบหูเราได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆก็จะเป็นแบบลำโพงเล็กๆมาแปะนะแต่ตัวนี้มันเหมือนแบบมันทำมาให้ยึดกับใบหูได้ดีแล้วก็ทำให้ driver เนี่ยมันยิงเสียงตรงเข้ากับรูหูทำให้เราได้ยินเสียงเบสแบบชัดมากๆนะในตัวนี้นะแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วย ลองดูนะครับรู้สึกว่าใส่แล้วสวยนะคือดูเหมือนเราระเบิดหูเหมือนกันนะ <laughs> ในเรื่องของดีไซน์ก็ประมาณนี้รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถสลับกันใส่ได้เลยนะไม่ว่าจะฝั่งไหนนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะย้ายมาใส่ฝั่งนี้ก็ได้นี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับเวลาถอดแล้วก็เก็บง่ายๆนะครับนี่ตัวเคสนะครับแม่เหล็กแน่นนะเนี่ยไม่หลุดเลยนะครับ เนี่ยเขย่าแรงด้วย อ่ะประมาณนี้นะครับ ข้อดีของหูฟัง clip on นะครับหลักๆคนที่เอาไปใช้เนี่ยจะเห็นผลได้ดีมากๆตอนเอาไปออกกำลังกายนี่แหละเพราะว่าบางทีครับเราใส่วิ่งออกกำลังกายข้างนอกเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติต่างๆนานาแล้วก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยแถมยังได้ยินเสียงเพลงไปด้วยนะครับถ้าส่วนตัวผมปกติเวลาออกไปวิ่งเนี่ยจะใช้เป็น ANC ซะมากกว่าเพราะอยากได้แบบฟังเสียงแบบเต็ม steam เบสแน่นๆแต่ว่าพวก clip on ส่วนตัวไม่ค่อย ไปลองใช้เท่าไหร่เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างบางแล้วก็เวลาไปเจอกับเสียงข้างนอกที่มันดังๆเนี่ยเราจะต้องเปิดดังมากๆบางรุ่นบางตัวก็ยังสู้ไม่ได้นะตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องไปลองวิ่งดูนะสักหนึ่งรอบว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลอง test ให้ดูครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบวิ่งกันดูนะใช้กับเจ้า SoundPEATS ตัวนี้แหละซึ่ง feeling ตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมาะกับหูฟังวิ่งมากเพราะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงบรรยากาศรอบข้างดีมากๆแล้วเดี๋ยวลองฟังเพลงแล้วก็วิ่งไปด้วยนะ <sighs> มืดแล้วนะ เรียบร้อย จะบอกว่าดีมากๆนะใช้ clip on วิ่งข้อแรกที่คิดว่าดีมากๆเลยก็คือวิ่งแล้วเนี่ยมันไม่มีอาการหลุดอาการเลื่อนเลยเสียงไม่เปลี่ยนแนวเสียงเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็อย่างก็คือเรื่องแนวเสียงเนี่ยแนะนำให้เปิด Dynamic EQ ไว้นะนี่ทำให้เสียงเบสอะไรเงี้ยมันมาทำให้เวลาพวกฟังเพลงป๊อปฟังเพลงร็อกเนี่ยเราวิ่งมีรู้สึกว่ามันมี Impact มากขึ้นนะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะครับอันนี้ แล้วก็การใช้งานกับแอปพลิเคชันใช้คู่กับ Peace Audio เลยเนี่ยเข้ามาเราก็จะเจอแอปหน้าตาประมาณนี้ อันดับแรกที่เขาให้มาก็คือพวก Dolby Audio นี่แหละ สามารถเปิดปิดได้ให้มา 2 โหมดก็คือ Music Mode แล้วก็ Movie Mode นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าฟังแล้วไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ด้วยนะ แนะนำว่าเอาไปใช้ดูหนังพวก Netflix อะไรเงี้ยจะดีนะครับ ใช้ Movie Mode เนี่ยดี แต่ว่าเปิดปิดแล้วมันแทบจะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ
You close. You're looking toward the stars. The answers that you hold inside. The cool moonlight takes let our souls.
ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าฟีเจอร์เยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะไล่ test ให้ดูทีละฟีเจอร์เลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของการควบคุมเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถแตะควบคุมได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัวโลโก้เนี่ย ไปจนถึงตัวเหล็กนี่เลยนะครับ สามารถแตะได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูนะแตะ2ครั้ง play pause เดี๋ยวลอง3ครั้งดูนะครับ next track 2 3ไปด้วยนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ของเขานะครับ in ear detection ก็คือมันสามารถตรวจจับการสวมใส่ของเราได้นะเดี๋ยวลองถอดดูนะ หยุดแล้ว ทีนี้พอใส่กลับเข้าไปมันก็ จะเล่นเพลงต่อนะครับ เอาเรื่อง ถ้าลองถอดข้างเดียวดู ถอดข้างเดียวก็หยุดนะ ส่วน Find My Earbud นะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขามีเลยนะ เราสามารถตามหาหูฟังได้นะ เขาจะมีฟีเจอร์มาให้ในนี้ ซึ่งตอนนี้หูฟังมันก็เชื่อมต่ออยู่ location ก็ค่อนข้างตรงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีภาษาจีนงอกแงกงอกแงกมานะครับ แปลว่าใช้เวอร์ชันจีนด้วยนะ กดเรียกหาได้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับนะฟีเจอร์ต่างๆนานาของเขา เดี๋ยวไป test ไมค์กันดูว่าตัวนี้ไมค์ชัดขนาดไหนครับ ทดสอบเสียงไมค์ SoundPEATS Clip 1 ในที่เงียบๆนะครับ ทดสอบครับ ทดสอบครับ
ทดสอบไมโครโฟนที่ริมถนนนะครับรถมาไปมาเยอะมากนะลองดูนะว่าได้ยินเสียงชัดกันไหมนะครับผมรวมคิดว่าไมค์ค่อนข้างโอเคนะฟังรู้เรื่องแต่ว่าอาจจะเบาไปเล็กน้อยนะทดสอบครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
สำหรับเรื่องเสียงของตัวนี้นะครับเขาใช้ driver ขนาด 12 มิลลิเมตรก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ก็ตรงที่เราเห็นที่ตัวหูฟังเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 40,000 เฮิรตซ์เลย ก็สเปคที่ให้มาก็ประมาณนี้เลยครับ ด้านเสียงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก และฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีพวก Dolby Audio เชื่อมต่อ LDAC ได้ ปรับ EQ ได้นะครับ เดี๋ยวไป test ให้ดูว่าเนื้อเสียงตัวนี้เป็นยังไงครับ
I've never cared much for winter.
Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do.
Sit down, sister. It's not worth your time. We got much more to do while we are in our prime.
溶けてく夜明けにこれが最後の願いね。嘘でもいいからみんなないものねだりね。
失われた声、街に飲まれて、霞んでいく笑顔、遠くになる瞳。
โอเค เรื่องเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ จากที่ผมลองฟังนะครับ ส่วนตัวสิ่งที่คิดว่าดีมากๆเลยก็คือเรื่องของ Sound Stage ตัวนี้ให้ Sound Stage มาค่อนข้างแม่นยำนะครับ ด้วยความที่เป็นหูฟัง Open Ear ด้วยเนอะ อันนี้ก็จะได้เปรียบในเรื่องของความโปร่งอยู่แล้ว ถ้าฟังเพลงที่รายละเอียดดนตรีเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นหูฟัง clip on ส่วนใหญ่นะ ถ้างบประมาณ 1,000 2,000 เนี่ย มันก็จะแบบปนๆกันตีๆกัน แต่ว่าเจ้า SoundPEATS ตัวนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างแยก layer กันอย่างชัดเจนเลย ซ้ายเป็นซ้ายนะครับ ซ้ายกว้างขนาดไหน ขวากว้างขนาดไหนเนี่ย มันจะมีทั้งมิติด้านแคบด้วย อันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ย่านอื่นๆนะครับ พวกย่านกลางย่านสูงก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ เป็นเสียงออกแนวปลายมนๆนะครับ แต่ว่าเสียงก็จะมีความจัดจ้านเล็กน้อยตามสไตล์ SoundPEATS นั่นเองนะ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือเรื่องของเสียงเบส ตัวนี้ให้เบสมาเยอะมากๆ เรื่องเสียงเนี่ยเอาไปเทียบกับตัวราคา 6,000 แล้วก็ราคา 10,000 ได้เลยนะ มีบางแบรนด์ที่ตัวนี้เสียงให้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเขาให้ฟีเจอร์ Dynamic EQ มานะครับ แนะนำเลยกดเปิดตลอดเวลาอย่าไปปิดนะครับ เราจะได้มิติของย่านเบสขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย detail เบสก็จะมาแบบแน่นๆนะครับ เป็นลูกขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ รู้สึกถึงมวลความหนาของมันเลยนะ และบางทีได้ยินถึงความลึกด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความดังว่าเวลาคนเอาไปใช้งานข้างนอกเนี่ยวิ่งข้างนอกเสียงดังๆ มันเอาอยู่ไหมนะครับ เพราะบางรุ่นเนี่ยเปิด 100% แล้วแต่ว่าบางทีเราได้ยินเสียงข้างนอกดังกว่า รุ่นนี้เนี่ยผมเปิดประมาณ 60% ก็ดังมากๆแล้ว แต่ว่าถ้าเจอเสียงข้างนอกดังๆเนี่ยผมก็จะดันไปที่ 80-90% อันนี้ก็จะเอาอยู่แล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ดันถึง 100 เพราะว่ามันดังมากๆนะครับ ซึ่งตอนผมไปวิ่งเนี่ยที่ test ให้ดูก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ดังมากๆแล้วเพื่อนเรียกก็แทบจะไม่ได้ยินแล้วนะครับ ซึ่งผมใช้งานจริงๆก็แทบไม่ปรับอะไรเลย ใช้งานแค่ Dynamic EQ เท่านั้นผมว่าเอาอยู่แล้ว ก็สรุปจบกันเลยนะครับ คิดว่าตัวนี้เป็นหูฟังที่คุ้มค่าแบบคุ้มค่ามากๆในงบ 2,000 นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวท็อปๆในตลาดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ ได้ทั้ง LDAC ด้วย Multi Point Connection Dolby Audio มี Dynamic EQ ด้วยนะครับ ซื้อแล้วจบนะ ไม่ต้องแบบขายไปขายมาตัวนี้ซื้อแล้วจบของจริงเลยนะครับสำหรับ Clip On นะ ส่วนข้อสังเกตก็จะมีบางข้อนะครับสำหรับการที่เราใช้ LDAC บอกเลยว่าค่อนข้างกินแบตพอสมควรเลย แล้วก็ Dolby กับ LDAC อันนี้เปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีบางเรื่องนะครับที่ทาง SoundPEATS Thailand เขาเตือนไว้ก็คือพวก Line หรือ Messenger เนี่ยอาจจะรับสายที่ตัวหูฟังไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของแอปเขานะครับ ต้องไปกดรับที่ตัวมือถือเท่านั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็กดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อจากตัวแทนประเทศไทยนะครับ อุ่นใจสุดแล้วนะครับ เป็นตัวจบในงบ 2,000 ได้สบายๆครับ